สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยข่าวดีแบบสุดๆว่าอิบราฮิมา โกนาเต้ใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนปลีกย่อยเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้ใกล้ที่จะได้รับข่าวดีเข้าไปทุกขณะและมีคำยืนยันออกมาว่าตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมา โกนาเต้ได้แล้วโดยในตอนนี้เหลือเพียงแค่การเคลียร์รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะและตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าอิบราฮิมา โกนาเต้นั้นได้ตอบตกลงที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยณตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังปวดหัวอย่างหนักกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นตัวหลักอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ต่างก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แต่ณตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นทั้ง3คนนี้ได้เป็นผลสำเร็จแต่อย่างใดจนทำให้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะเสียผู้เล่นทั้ง3คนนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เลยนะฮะ แต่ล่าสุดนะครับได้มีรายงานข่าวดีออกมาจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนผ่านทางช่อง YouTube Channel ส่วนตัวของเขาโดยยืนยันว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะทำสำเร็จกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับจาเรล คอนซาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและณตอนนี้กำลังที่จะถึงคิวของอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสที่กำลังจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ ผมสามารถยืนยันได้ว่าเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์รายนี้ใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วและณตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ข้อมูลปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่ต้องทำให้เสร็จสิ้นแต่เชื่อได้ว่าไม่น่าจะใช้เวลานานสำหรับขั้นตอนนี้และอิบราฮิมา โกนาเต้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลภายในเดือนตุลาคมนี้ตอนนี้โกนาเต้มีความสุขดีมากๆกับลิเวอร์พูลและเขารู้สึกว่าได้ว่าเขามีความสำคัญกับสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหนเขาเป็นส่วนสำคัญในทีมยุคใหม่ของอาร์เนอร์ สล็อตดังนั้นเขาจึงรู้สึกยินดีที่จะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปด้วยสัญญาระยะยาวนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีเช้านี้สำหรับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะส่วน3คนนะครับฟานไดค์โมซาลาห์และเทรนส์ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้สำเร็จหรือไม่ สล็อตมุ่งแก้โจทย์ยากปรับฟอร์มนูนเยสปิดจุดอ่อนติดกับดักล้ำหน้า อาร์เนอร์ สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลกำลังพยายามแก้ไขปัญหาที่เจเก้นคล็อปยังแก้ไม่ตกนั่นก็คือการพัฒนาฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูนเยสให้ดีขึ้น อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งสำคัญนั่นคือการยกระดับฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งซึ่งเป็นปัญหาที่แม้แต่เจเก้นคล็อปอดีตกุนซือยังแก้ไม่ตกนะครับ ปัญหาสำคัญของนูนเยสก็คือการติดกับดักล้ำหน้าบ่อยครั้งโดยสถิติในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เผยเห็นว่าเขาติดกับดักล้ำหน้ามากถึง 33 ครั้งซึ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก แม้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 22 เกมซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นที่ติดกับดักล้ำหน้ามากที่สุดถึง 5 ครั้ง สล็อตแสดงให้เห็นถึงความไม่แน่ใจในตัวของนูนเยสอย่างชัดเจนโดยการส่งเขาลงสนามเพียงแค่ 1 นัดจาก 7 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้รายงานจากเดลิเมลระบุว่าสล็อตกังวลเกี่ยวกับการเล่นนอกตำแหน่งของนูนเยสเช่นเดียวกับที่เจอร์เก้นคล็อปเคยประสบเจอ เพื่อแก้ปัญหานี้นะครับสล็อตจึงจัดประชุมพิเศษขึ้นทุกวันโดยมีนูนเยสและทีมงานโค้ชประกอบไปด้วยจอห์นนี่ไฮติงกาแอรอนบลิกส์และชิปเก้อัลชอปเข้าร่วมประชุมโดยเน้นการวิเคราะห์วิดีโอเพื่อปรับปรุงการวิ่งหาพื้นที่และการเพรสซิ่ง รายงานยังเปิดเผยว่าสาเหตุที่เดโกโจต้าได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านูนเยสในช่วงต้นฤดูกาลเป็นเพราะโจต้ามีความสามารถในการเล่นนอกตำแหน่งที่ดีกว่าซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของเจอร์เก้นคล็อปที่เคยใช้โคดี้เกโปและโรเบโตเฟอร์มิโนเป็นกองหน้าตัวหลอก ความท้าทายของนูนเยสคือการเรียกความมั่นใจและพิสูจน์ตัวเองให้เหนือกว่าโชต้าเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงท่ามกลางความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ตัวเลือกอันดับที่ 2 ในสายตาของสล็อต ในช่วงพักเบรกทีมชาตินูนเยสได้กลับไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยอีกครั้งหลังจากโดนโทษแบนระดับนานาชาติถูกระงับชั่วคราวแต่ผลงานกลับน่าผิดหวังทีมชาติอุรุกวัยเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจาก 2 เกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโดยแพ้เปรู 1-0 และเสมอเอกวาดอร์ไป 0-0 นะครับ ก่อนหน้านี้สล็อตก็เคยแสดงความเห็นว่าการกลับไปเล่นให้กับทีมชาติจะเป็นผลดีกับนูนเยส สำหรับผมแล้วการที่เขาได้ไปเล่นให้กับทีมชาติคงเป็นเรื่องดีผมไม่คิดว่าการโดนแบนจะเป็นผลดีกับนักเตะการได้ไปเจอเพื่อนร่วมทีมชาติได้รับพลังงานและมีเวลาลงเล่นเป็นเรื่องที่ดีกว่า ตอนนี้นะครับนูนเยสโดนแบน 5 เกมจากการมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างผู้เล่นอุรุกวัยกับแฟนบอลโคลัมเบียในศึกโคปาอเมริกาแต่คดีนี้ถูกส่งต่อไปยังศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ CAS ซึ่งได้ยกเลิกโทษแบนชั่วคราวในระหว่างการพิจารณารายละเอียด จากสถานการณ์ปัจจุบันเส้นทางของนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายเขาต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองและปรับปรุงฟอร์มการเล่นเพื่อโอกาสการลงสนามและกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปยกย่องโทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษคนใหม่ที่เป็นหนึ่งในยอดโค้ชระดับโลก โทมัสทูเคิลนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่แทนที่แกเร็ธ เซาเกตโดยทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ได้ทำการเซ็นสัญญากับกุนซือชาวเยอรมันรายนี้เป็นระยะเวลา 18 เดือน การเข้ามารับตำแหน่งของทูเคิลได้รับการตอบรับอย่างดีจากบุคคลในวงการฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเจอร์เก้นคล็อปตำนานแห่งลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปเองซึ่งเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งนี้ก็ได้ออกมาแสดงความชื่นชมในตัวของทูเคิลอย่างเปิดเผยโดยทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตั้งแต่สมัยที่ยังคุมทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเจอร์เก้นคล็อปเคยคุมทีมไมน์05และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ส่วนทูเคิลก็เคยคุมทีมไมน์05และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เช่นกันซึ่งทั้งคู่ได้พบกันในฐานะคู่แข่งหลายต่อหลายครั้งทำให้ได้เห็นถึงฝีมือและแท็กติกอันยอดเยี่ยมของกันและกัน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นโทมัสทูเคิลได้รับตำแหน่งนี้เจอร์เก้นคล็อปกล่าวเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เจอร์เก้นคล็อปยังได้กล่าวชื่นชมทูเคิลถึงช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยังลำบากในช่วงที่คุมทีมเชลซีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมเชลซีถูกคว่ำบาตรผมมีความเคารพในตัวโทมัสอยู่เสมอและเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นถึงวิธีการที่เขาจัดการกับสถานการณ์ต่างๆนอกสนามในช่วงหลายสัปดาห์และหลายเดือนที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปกล่าวเสริมเขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นหนึ่งในโค้ชและผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก นอกจากเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งเคยร่วมงานกับทูเคิลสมัยที่ทูเคิลคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแต่งตั้งทูเคิลในครั้งนี้ด้วย ผมรู้จักโทมัสเป็นอย่างดีจากปีที่แล้วเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแฮร์รี่เคนกล่าวผมมั่นใจว่า FA ได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้ว การเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ของทูเคิลถือเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของทีมชาติอังกฤษโดยแฟนบอลต่างคาดหวังว่าโทมัสทูเคิลจะสามารถนำทีมชาติอังกฤษประสบความสำเร็จในศึกฟุตบอลโลก 2026 ได้ 7 เกมใน 22 วันที่จะชี้ชะตาหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ อาร์เนอ สล็อตกำลังเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดหฤโหดครั้งแรกในฐานะกุนซือลิเวอร์พูลในช่วง 21 วันหลังจบพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางและความคาดหวังของทีมหงส์แดงในฤดูกาล 2024-2025 ช่วงเวลาแห่งการหมุนเวียนผู้เล่นก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลลงเล่น 7 เกมใน 22 วันระหว่างช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งแรกและครั้งที่ 2 สล็อตแสดงเห็นถึงความสามารถในการจัดทีมด้วยการหมุนเวียนผู้เล่นอย่างมีประสิทธิภาพโดยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตัวจริงเฉลี่ย 2.2 คนและเปลี่ยนตัวระหว่างเกม 4.2 คนซึ่งส่งผลให้ทีมเก็บชัยชนะที่ถึง 6 เกมและพ่ายแพ้เพียงแค่ 1 เกม บททดสอบแรกเชลซีเหย้าเล่นในบ้านลิเวอร์พูล เกมแรกหลังพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีทีมอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมนอกบ้านที่พวกเขาชนะรวดและทำประตูได้อย่างถล่มทลายเกมนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญที่แสดงให้ถึงศักยภาพของลิเวอร์พูลในการรับมือกับทีมชั้นนำ 3 เกมเยือนสุดโหดหลังจากปะทะกับเชลซีลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมสุดโหดด้วยการลงเล่น 3 เกมเยือนติดต่อกันภายใน 1 สัปดาห์และพวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือนอาร์บาไลป์ซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกและไบรตันในศึกคาราบาวคัพ รวมระยะทางกว่า 1,698 กิโลเมตร การแข่งขันที่ถี่และการเดินทางที่ยาวไกลจะเป็นบททดสอบความฟิตและความแข็งแกร่งของนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลสล็อตจะต้องงัดกลยุทธ์การหมุนเวียนผู้เล่นออกมาใช้อย่างเต็มที่เพื่อรักษาความสดและความสมบูรณ์แบบของทีม เป้าหมายในแต่ละรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชัยชนะเหนืออาร์เบไลป์ซิกจะทำให้ลิเวอร์พูลเข้าใกล้กับการหลีกเลี่ยงการเพลย์ออฟ 2 เกม พรีเมียร์ลีกการเก็บแต้มจากอาร์เซนอลจะเป็นการส่งสัญญาณอันแข็งแกร่งถึงความทะเยอทะยานในการลุ้นแชมป์ คาราบาวคัพลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจว่าจะให้ความสำคัญกับถ้วยใบนี้มากน้อยเพียงใด การขาดหายไปของอาริซงเบเกอร์ ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นในเกมสำคัญทั้งหมดนี้โดยไม่มีอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งซึ่งคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ตามการมีผู้รักษาประตูมือสองระดับท็อปคลาสอย่าง เควินเคเลเฮอร์น่าจะช่วยลดความกังวลในจุดนี้ได้บ้าง 3 เกมเหย้าโอกาสในการสะสมแต้มหลังจากสัปดาห์แห่งการเดินทางอันแสนเหน็ดเหนื่อยลิเวอร์พูลจะได้กลับมาลงเล่นในแอนฟิลด์3เกมติดต่อกันโดยเฉพาะกับไบรตันเลเวอร์คูเซนและแอสตันวิลล่า เกมเหย้าเหล่านี้แหละถือเป็นโอกาสทองในการเก็บแต้มสำคัญทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงการลุ้นเข้ารอบลึกๆในศึกคาราบาวคัพบทสรุป 21 วันหลังจบพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองของลิเวอร์พูล พวกเขาจะต้องรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่หาลือโหดการเดินทางที่ยาวไกลและการขาดหายไปของผู้เล่นคนสำคัญ ความสำเร็จในช่วงเวลานี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการหมุนเวียนผู้เล่นและการคว้าชัยชนะในเกมสำคัญแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยและส่งกำลังใจให้กับทีมรักผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความท้าทายนี้ไปได้ด้วยดีนะฮะ เจสันแมคเทียฟันธงปืนใหญ่จัดจ้านพร้อมคว้าแชมป์เรือใบมีหนาว อดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเจสันแมคเทียเชื่อว่าแมนซิตี้จะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ทีมที่เขาคิดว่าจะโค่นแชมป์เก่าได้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมรักของเขาหรอกนะ อดีตแข้งหงส์แดงอย่างเจสันแมคเทียนะครับก็ได้ออกมาแสดงความเห็นสุดเซอร์ไพรส์ว่าแมนซิตี้อาจจะต้องเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่ทีมที่จะมาโค่นบัลลังก์แชมป์เก่าไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมรักของเขาแต่เป็นอาร์เซนอลต่างหาก แมคเทียชี้ว่าอาร์เซนอลภายใต้การนำทัพของมิเกลอาร์เตต้ามีพัฒนาการที่โดดเด่นและพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ถามถึงทีมที่พร้อมที่สุดในระยะยาวผมขอตอบว่าอาร์เซนอลพวกเขาพร้อมที่จะเป็นแชมป์แล้วจริงๆแม็กเคเทียกล่าวกับเกมบริดโซน ฤดูกาลที่แล้วและก่อนหน้านั้นยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจพวกเขาจะรักษามาตรฐานได้ตลอดไปหรือเปล่าอาการบาดเจ็บจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาไหมแต่ผมคิดว่าพวกเขาซื้อตัวได้ดีมากในช่วง 3-4 ตลาดการซื้อขายนักเตะที่ผ่านมา เสริมทีมด้วยนักเตะคุณภาพอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยกตัวอย่างถึงความพร้อมของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ว่าตอนนี้ต่อให้พวกเขาสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญไปก็ยังมีตัวแทนที่ดีรออยู่ตัวอย่างที่ดีก็คือตอนที่มาตินโอเดงการ์ดบาดเจ็บเลอันโด ทรอสซาก็เข้ามาทดแทนได้ถึงแม้ทรอสซาจะไม่ได้มีคุณภาพที่เด่นเท่ากับโอเดงการ์ดแต่เขาก็เป็นนักเตะที่ดีมาก พวกเขายังมีมิเกลเมริโนนักเตะใหม่ที่กำลังจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บซึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแดนกลางของอาร์เซนอลนอกจากนี้แม็กเคเทียยังแสดงความคิดเห็นถึงการเสริมทัพในแนวรุกของอาร์เซนอลว่าหลายคนตั้งคำถามถึงเกมรุกของอาร์เซนอลกูรูหลายคนอยากให้พวกเขาเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างอีวานโทนี่หรือวิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่ทำบางทีอาร์เตต้าอาจจะคิดว่าทั้งคู่ไม่เหมาะกับวัฒนธรรมที่เขากำลังสร้างขึ้นที่อาร์เซนอลคายไฮสแวตต้องก้าวขึ้นมาและเขาก็ทำได้เมื่อผมมองดูทีมของพวกเขาและพัฒนาการในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าพวกเขามีความคิดที่ถูกต้องที่จะไปให้ถึงจุดหมาย อย่างไรก็ตามแม็กเคเทียยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในการแย่งแชมป์ในฤดูกาลนี้ผมคาดหวังว่าการแข่งขันแย่งชิงแชมป์จะอยู่ระหว่างแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูล อาร์เซนอลมีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ทำได้ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเราใกล้ชิดซิตี้ 2-3 ครั้งแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากทั้งในและนอกสนามต้องใช้เวลาในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อต้องแข่งกับคุณภาพและการเงินของแมนซิตี้ ปิดท้ายด้วยการทำนายอันดับท็อป 4 ของแม็กเคเทียเขามองว่าเชลซีจะจบอันดับที่ 4 พร้อมชื่นชมผลงานของเอนโซมาเรสกาผู้จัดการทีมผมคิดว่าเชลซีจะคว้าอันดับสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือท็อป 4 ผมประหลาดใจมากกับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีของพวกเขาเพราะปัญหาเบื้องหลังทั้งหมดกับทอดโบลี่และกลยุทธ์ในการบริหารสโมสรฟุตบอลของเขาเชลซีจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งและเมื่อพวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีมผมก็แปลกใจมาเรสกาเข้ามา คุณอาจจะคิดว่าเชลซีต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยคุณจะเห็นได้ว่านี่คือทีมที่เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วและผมคิดว่าพวกเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อฤดูกาลดำเนินต่อไป ซัมเมอร์หน้าไปเลย 3 เหตุผลที่ลิเวอร์พูลหวังให้เป๊ปลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ แฟนหงส์ขอให้ไป ถ้าหากเป๊ป กัวเดล่านะครับตัดสินใจลาแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์หน้างานนี้ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่จะได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เป๊ป กัวเดล่าเตรียมที่จะหมดสัญญากับทัพเรือใบสีฟ้าหลังจบฤดูกาลนี้และเจ้าตัวยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะขยายสัญญาชุมใหม่เพื่อสานความสำเร็จให้กับสโมสรต่อไปและนำทีมสร้างความยิ่งใหญ่ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาหรืออาจจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ครับกุนซือชาวคาตาลันเคยมีข่าวพัวพันกับเก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษแต่ตอนนี้เรื่องดังกล่าวได้ยุติไปแล้วเพราะสมาคมเมืองผู้ดีหรือว่า FA ได้ตัดสินใจแต่งตั้งโทมัส ทูเคิลเข้ามาทำหน้าที่อย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ตามอนาคตของเป๊ปยังคงไม่มีความชัดเจนแต่กระนั้นถ้าหากกุนซือในวัย 53 ปีตัดสินใจยุติบทบาทของตัวเองในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมงานนี้หงแดงคงจะได้รับประโยชน์อย่างน้อย 3 เรื่องนี้อย่างแน่นอน 1. โอกาสคว้าแชมป์เพิ่มขึ้นในทันที แน่นอนว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมของซิตี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลถัดไปเช่นเดียวกับทีมคู่แข่งทีมอื่นๆที่มีโอกาสเช่นเดียวกันหลังจากประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาทุกรายการแล้วดูเหมือนเป๊ป กัวเดียล่าเข้าสู่จุดอิ่มตัวเรื่องแชมป์กับสโมสรแล้วงานนี้ถ้าหากเขาเลือกเก็บข้าวของออกจากเมืองแมนเชสเตอร์ทีมอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลจะมีความหวังเรื่องแชมป์ในทันที แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมเต็งหนึ่งแม้ว่าจะไม่มีเป๊ป กัวเดียล่าก็ตามแต่กระนั้นพวกเขาคงไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเหมือนในยุคของกุนซือชาวสเปนฉะนั้นบอร์ดบริหารสำเภาทองต้องหากุนซือที่มีศักยภาพใกล้เคียงหรือมากกว่าเป๊ปเข้ามาคุมทีมให้ได้ถ้าทำไม่ได้งานนี้หงแดงอาจจะได้ตีปีกบินสูงบ้างละ 2. แรงฮึกเหิมแชมป์แรกยุคโค้ชอาร์เนอร์ ความสำเร็จของแมนซิตี้ไม่ใช่แค่ในลีกเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงฟุตบอลถ้วยภายในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยพวกเขาคว้าแชมป์มามากมายทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาราบาวคัพและเอฟเอคัพในยุคที่เป๊ป กัวเดล่ากุมเหงียนถ้าเดอะเรดไม่ได้แชมป์อะไรเลยในฤดูกาลนี้พวกเขาอาจจะมีโอกาสได้ชูโทรฟี่แชมป์มากขึ้นในฤดูกาลหน้าหากไม่ต้องสู้กับแมนซิตี้ที่ไร้นายใหญ่ชาวสเปนิชคุมทัพนั่นรวมถึงการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย สำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องบอกว่าเป๊ป กัวเดล่าเข้ามาเติมเต็มความฝันของสาวกเรือใบสีฟ้าได้สำเร็จเมื่อเขานำโทรฟี่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2022-2023 แถมในซีซั่นนั้นยังคว้าทริปเปิลแชมป์อีกด้วย 3. อาจทำให้เทรนต์คิดเรื่องอยู่กับลิเวอร์พูลต่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเคยพูดว่าการคว้าแชมป์เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเรื่องอนาคตกับลิเวอร์พูลถ้าเป๊ป กัวเดล่าประกาศว่าจะอำลาแมนซิตี้เหมือนที่เจอร์เก้นคล็อปทำเมื่อเดือนมกราคมปีนี้นั่นจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในทันที รองเทนต์คว้าแชมป์เมเจอร์กับสโมสรลิเวอร์พูลมาแล้ว7รายการรวมทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเขาอาจจะได้แชมป์มากกว่านี้ถ้าหากว่าเป๊ป กัวเดล่าไม่นั่งอยู่เก้าอี้เจ้านายใหญ่แห่งถิ่นเอติฮัดสเตเดียมโดยเฉพาะโทรฟี่ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีซึ่งหงแดงได้เป็นแค่พระรอง2สมัยในยุคของเป๊ป แน่นอนว่าหากเป๊ป กัวเดล่าเลือกยุติบทบาทของเขากับแมนซิตี้ย่อมส่งผลดีอย่างยิ่งกับความหวังในการคว้าแชมป์ของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนรวมถึงทีมรักของเขาอีกครั้งสำหรับกรณีนี้ก็อาจจะได้กระทบชิ่งไปที่โมซาลาห์กับเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาพร้อมกันกับรองเทนต์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ที่แม้จะไม่เคยพูดกับสื่อว่าแชมป์มีความสำคัญในการตัดใจเรื่องอนาคตแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นมันคือหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้พวกเขาอยู่กับทีมต่อไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 ตุลาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ